จำปี จำปี
จ้า เดี๋ยวจ้า
อยู่เห็นไหม100พวกเอไปกินเหล้ารอข้าที่ร้านเจ๊ลัง แล้วอย่าเสือกเมาซะล่ะ เสร็จธุระแล้วข้าจะไปพบ
ได้โถโถโถ ลาลาลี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 ยังเงี้ยคอยยังชั่วนะ ไปว่าไอ้จังไอ้ลึงไปเจียจิ้ว
พี่จอม พี่จอมจะไปไหนเหรอจ้า
อ้าวทำไมอ่ะ ไอ้จอมจะมาหาจำปีไม่ได้หรือยังไงกัน
เปล่าจ้า พี่ยอดสบายดีเหรอจ้าพี่จอม
ไอ้ยอดสวนไอ้ยอด ไอ้จอมสวนไอ้จอม
พี่จอม ทำไมทำอย่างเงี้ย ฉันเรียกพี่นะ อย่าให้ฉันเรียกไอ้นะ พี่จอมจะทำไมฉันอะ
ทำไมตลกโว้ย ผู้ชายกับผู้หญิงเขาทำอะไรกัน ไอ้จอมจะทำอย่างนั้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครจะมาช่วย เอ่ยชื่อไอ้จอมแม้แต่หมาตาบอดยังวิ่ง เฮ้ย โอ้ยกัดนะเสือกัดนะไอ้ นี่ฮะกัดนะฮะ ไอ้หมู
ดีๆฮะ
ฟังเพลงไหมวะ
เออ
หัวใครไม่ได้เสริมใยเหล็ก
โอ้อาเจยินดีมามายินดี เด็กต้องอย่างนี้
เฮ้ยไอ้หมูรอก่อนนะ
ฮะ
กูปวดฉี่จะราดอยู่แล้วเอาช่วยถือของหน่อย
เออ
เอา
เออ งับ
ข้าบไว้อย่างนั้น โอ้ยมันจะราดให้ได้เลยวะ เฮ้ย
เร็วว่ะ
พักกันสักหน่อยดีไหมวะไอ้หมู เดินมาไกลชักเมื่อยวะ รู้สึกมันวังเวงยังไงชอบกลนี่หมูนี่ เฮ้ยตีนใครมาอยู่หน้ากู
ตีแม่งเลยต่อ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หมู
ไม่
เฮ้ย
ธรรมดา
เฮ้ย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 ไอ้หมูโอ้ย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 ตายแล้วกูเฮ้ยโอ้ยช่วยช่วยช่วยกูเฮ้ยไอ้หมูโอ
จำปี ไอ้โต จำปีเมียไอ้แก้วไงเล่า มาโทมึงไม่ได้ยินที่กูพูดหรือไงต่อดิ้ มาโท
ยโอ้ยโอ้ย
ร้องอยู่ได้
โอ้ย ขอบใจไว้ไอ้หมูที่ถีบกูเฮ้ย จำปี
ดูสิ
จำปีจริงๆด้วยเฮ้ย ทำไมเอาคอมาแขวนเชือกอย่างนี้วะ หรือว่าใครฆ่าแล้วเอาศพมาแขวนไว้อำพรางคดีอ่ะ
ไปบ้านผู้ใหญ่กันก่อนดีกว่า
เออ
ไปแจ้งความไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ขนลุก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็ว
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโธ่
ไอ้โตเร็วเข้า ขึ้นชักช้า
แล้วก็ไปชวน <laughs>
เร็ว